ทำห่างๆกันพอเออได้ได้ได้
พูด พูดน่ะ
ได้
ผู้จัดการไหล
เออนั่นแหละ
ใส่อันใหญ่ๆเลยลูก
ต้องเอิดป้าทองโก
มันสุกมาตั้งแต่ร้านแล้ว
ปตะโกอีก
พอทีอันนั้นเด้อ พอทีท้ายตัวนี้มันติดครูเนาะ
มันเป็นแป้งหนา อันนี้เป็นแป้งเกี๊ยวกิน
แล้วทำไมไม่ขูดเกี๊ยว
เนี่ย สองอันก็พอแล้วว่าสาม
แป้งขาวๆนั่นออกก่อนเวลาทามันจะเวลาอันนั้นมันติดบ่ได้ดำโอ้ยเอาไปขูดใช้ในหันจังไดขูดออกเอาจานมาอีกอันนึงที่ละ
ถอดเลยบ่
ติดกัน
ถอดเลยเนาะ
ลองเบิ้ง
เดี๋ยว ให้เจ้าเราเร็วลง
เปิดรับออเดอร์ครับ สั่งปีนี้กินปีหน้านะครับ
โอ้ยถอดยังมาหลายคนแค่บัดนี้
พอแล้ว
เว้ยว่ะ
ถอดตาม
ให้ก็บุญกระถิน
ใส่น้ำมันเดี๋ยว
เอาอีหยังถือไปง่อย
บุญกระถินกับบุหลายปะนี่โอ้ใส่อีกแน่น้ำมันน่ะน้ำมันเท่าไหร่โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะอันนี้โอ้เอาอีกเอาอีก นี่แหละครับ ของอย่างเดียวทำคนเดียวก็ทำได้ แต่พอทำหลายคนก็เริ่มหลายความคิด
เฮ้ยมันเป็นในรสชาติ
บัดนี้เอาจิ้มอีหยัง ซอสมะเขือเทศ
เกี่ยวซุปตา
เกี่ยวเกี่ยวหันแน่
เกี่ยวซุปตา
หันขึ้นเออ โอ้ย
น้ำมัน
เกี่ยวคือเอาติดกัน
เกี่ยวซุปตาจ้ะ เกี่ยวซุปตาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
เอาส่วนขูดดีกว่า
ตั้งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
อุ๊ยอันนั้นเขาว่าใส่
อย่าเอามาทายข่อยพะลุงใช้เจ้าว่าเจ้าสิบ่แกล้งข่อยแล้ว
เอาไปเกี่ยงอยู่เลยขอทายซื่อๆโอ้ยไปก้มหมวดนิดหน่อยนี่มือซึ่ง
เอาออกก่อนบ่แล้ว
เอาขึ้นเลยแม่นบ่
นิดหน่อย
พอละชุกแล้วบ่
ใช่ไหม
คนที่ลุ้นมากกว่าลูกนะครับนี่
เกี่ยวนี่บ่
เอาเฮ็ดท้อนสิถ่ายคลิปนี่
สุกหรือยัง
เบิดบางตัวจะมาเศร้าอย่าง
เกี่ยว
หันมันหาวดองๆมันสิได้กิน
มันได้กินเนาะ
อันเหลืองๆนั่นเอาขึ้นได้แล้ว
ไอ้ที่แพ็คสามเมื่อกี้สุกไหม
ยังมันสุกบ่
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยอย่าเฝ้ากินเฮ็ดซะก่อน
เกี่ยวพระท่านเห็ดเลย เทน้ำจิ้มแล้ว
ได้อยู่
กินเข้าไปของทอดนะยังบ่แรงก็ไอได้บ่
แม่
เฮ็ดให้พ่อให้แม่
เสียงมันสิแห้งน้ำ
อืม
เอาส่วนขึ้นเลย
กินหลายเด้อเด้อ
กำลังเตือน
เฮ็ดกินแต่
แม่ค้ายิ้มแน่
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
ยิ้ม
โอ้ยเบิ่งข้างล่างนั่นเฮ็ดหม้อนั่นเต็มอยู่น่ะ
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนจ้า เมนูเด็ด เด็ดย่ำน้
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนพี่น้องสั่งโดนละได้สองอันนั่นนี่ เออ เกี๊ยวซุปตา
บักดูกระทากิน
เฮ้ยเหลือแล้วล่ะ
มันอิงนะ
สุดท้ายยันหนาวก็จีว่า
ถอดคอยัง
ว่า
เนี่ยนี่ไหม
พอดีไหม
อีกถอดอีกว่า
มันต้องไงเกี่ยวไหม
เดรี่มาส่งของ
นะต้องมาบอก
ใช่โทรให้พ่อใช้นิดนึงเดี๋ยวจะขาดใจตาย
บ่าวโทนคนโก้
พูดครับ
คิดถึงลูกจะขาดใจตายเสียก่อน
กล้องจับความเร็วไว้เจ้าเอกสารจากโรงพัก
ตอนนี้
งานตำรวจแห่งชาติ
เบิดอันน่ะบ่ได้บ่
แม่ค้ากำลังเปิดร้านนะคะออเดอร์ไม้เกี๊ยวชิ้นละ3,000
บาท
ถ้าจะเอาก็โอนมาเลยค่ะ พร้อมส่งตอนบ่าย
โอ้แม่ความที่แม่ดี
ป้ายมือเนี่ย
พ่อสักชัยเอากี่ชิ้นชิ้นละ3,000ค่ะ
โอ้
ขายมือละ10 ทีว่า
บ่ไปลองเพราะแล้วเพลงอย่างนั้นมันละซ้
โอ้ยมันบ่ได้
ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องเอาฮอทดอกห่อเกี๊ยว
เออ
มีดเดียวมีดเดียว
บ่
YouTube ไม่ได้
บ่แม่นคลิปเดียว
ได้หรอต้องการทำต้องเขา
ลุงอิงคือบ่ปาดเธอเดียวแล้วก็เอามีดออกเอาไหมเว้ย
ไปยัง
เอาไหม
โด
เราไม่ได้ทำเพื่อเด็ก
ปาดปาดปาดเธอเดียวแล้ว
กล้องกล้องไว้ก็ค่อยๆห้องถ่ายคลิปเอา
บอ
การลังเกียมันหักแขนเนี่ย
นี่หาคะแนนพร้อมเลย
นี่เลยนะปิดเด้ง
โอ้ยมันงามๆนี่
เดี๋ยวมันจะหยามดิโอ้บุโดนี่
ดู
มาคักตัวนี้เนาะโอ้ไปนั่งแทนไปนั่ง
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ที่
ดูออกขยับออกยาน้ำลายมันสิหยดลงในหันเลยนะ
โด
รถมอเตอร์ไซค์ขี่มาไม่ยัน
เนาะแล้วไปขูดใส่เห็นหยังในหัน
อีหยังเขาขูดยังไง
เนื้อแป้ง
เจ้าอยากไปอีก
จูนไหมจูนไหม
ขูดแป้งใส่ฮอทดอก
แหะ
เย็น
โด หีเอาเริ่มเริ่มแล้ว
มันหลายคน
เอาไว้ปะเนี่ย เอาไว้ปะเนี่ย
เกี่ยวซุปตา
เอาไว้ก็ได้ห่อแล้วก็ใส่ฟิตปิดปาก
3 อัน500
แกหาก็พออชิตาจะซื้อกิน
โดย
3 อัน 500เด้อพี่น้อง เกี่ยวห่ออันฮอทดอก3 อัน 500นี่บอกว่าโอ้ยสิเศร้ายากเลยล่ะ
จริงด้วยต้องใส่เกลือ
แพงแพงโคตรนะ
เนี่ยอันนี้ยังไม่ใส่เกลือ
3 อัน 500ถืออันละเท่าไหร่วะ150 153 บาท155 บาทโอ้โหบ่แม่น158 บาท
170ประมาณ170ขายปลีกชิ้นละ170สามชิ้น500
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนเด้อพี่น้องเกี่ยวศึกษา3 อัน 50ไป3 อัน 500
เสารถผู้ใดเอาแกไว้
ของดีเขาขายแพง
คอย
เอาไอ้ที่เกี๊ยวเอาเกี๊ยวไป drop น้ำมันเลย
อย่าฟ้าวบ้านแล้ว
ก็จะมีโค้ดเยอะนิดนึง มีประโค้ด
โอ้น้ำมันมันเดือดแล้วเอาไป drop
โอ้ยไม่ไม่ไม่
เอาไป drop น้ำมัน
มอไม่ไม่มอมอมอไม่ไม่
โป้งโป้งลง
ไม่
บ่ใหม่แล้วเนี่ยเขาเรียก drop น้ำมัน
ปิดแล้ว
เอากล้วยห่อเกี่ยวไว้ปลาต้องกล้วยหัวหัวนะ
เอาเฮ็ดให้พ่อลุงกันนึง
ไปกินลายอะไรได้เสียงน่ะบ่ได้ได้ของทอดนะ
ฉันเอาไปอย่างนะ
อย่าง
มันบ่แม่น
เกี่ยวยาก
เสียงมันบ่ไป
เฟรนช์ฟรายไม่ต้องกินเฟรนช์ฟราย
มันทุกอย่างอ่ะล่ะที่เป็นของ
จริงๆอันนี้ก็ได้เด็ก
มันอมน้ำมัน
เดี๋ยวซื้อหม้อทอดไร้น้ำมัน
อบเอา เวฟเอา
กินได้ ไม่มีน้ำมัน
เวฟอะได้
กินนิดๆหน่อย
เวฟบ่ได้มันไม่สุกต้องเป็นหม้อ
กินตัวนี้ได้อยู่
เพิ่นหามเลยแหละของมันน่ะเพิ่นหามเลย
มันเป็นไปเคลือบลำคอ
พอแล้วมั้ง
ต้องค่อยอันนั้นเสียงเจ้าของเด้
ไม่งั้นก็เอานี่ลงไปทอดเลย
ไม่ต้องห่อเอาไปเลย
เที่ยวไว้เราเพียงยัง
กินแนวอื่น